โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่เล่น เกมนี้อยู่นะครับ ก็สวัสดี กันด้วยโอเคก่อนเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วก็ฝากกด ติดตามกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ว่าสถานที่เวลของเวล200เนี่ย เวลตรงไหนได้เยอะกว่า กัน ระหว่างนี่แบบนี้เลยแบบ กบ ที่เราเรียกกัน จะมีกบ ต่อไม้ แล้วก็ ปลา3ที่นะ ที่จะพามา ดูว่าเวลแล้วอันไหนจะได้ดีกว่ากัน ของที่เปิดดูเมื่อกี้ก็ เป็นของที่ใส่ ใช้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่า อันไหนจะได้เยอะกว่ากัน โอเคถึง จะตีช้าไปหน่อยก็ตีได้อะ ผมก็ตีได้อยู่ พอมี skill น้ำแข็งอะมันเลยเดินช้า โอ้ดูไม่ทันนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นให้มันเห็นอันนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวมาตีกันใหม่ คุณทำเป็นเล่นไป นี่มัน1,300,000เลยนะ ค่าประสบการณ์นี้เยอะอยู่ เอาเรื่อง โอเค เดี๋ยว เราไปดู แมปปลากันเลยโอเคมา warp มาเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เดิน quest เลยนะ มันเลย ยังไม่ได้ใส่หินสี โอเคเรามาดูว่า ปลาเราจะ ได้ ค่าประสบการณ์เท่าไหร่ ไปชมกันเลยเดี๋ยวขอ แป๊บก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เห็น damage แล้ว ดูค่าประสบการณ์ก็จะได้ 380,000 น่าจะใช่นะ โอเค ก็ มันก็ได้น้อยเพราะว่าอีเวนต์นี้ ค่าประสบการณ์ที่อยู่ระหว่าง ไม่ห่างจากเราประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 20 เวล ค่าประสบการณ์มันจะได้เยอะ เยอะมาก ผมเมื่อกี้ผมตีตั้งล้านค่าประสบการณ์ตั้งล้านกว่านี่ เพราะว่าเวลมันใกล้เคียงกับผมไง กบมันอยู่ประมาณ 200 199 ของผมมันอยู่ 208 ไง มันก็เลยได้เยอะ เมื่อกี้ตัวปลามันได้ตั้ง เวลปลามัน 240 กว่า ห่างจากผมตั้ง 40 โอเค เดี๋ยวมาดู ต้นไม้เลยว่าได้เท่าไหร่ โอเคก็ ต้นไม้ก็จะได้ 330,000 ก็ ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่า ก็ได้ มันก็เวลได้ มันไม่ได้ยากอะไร สำหรับผมก็ยิงได้ แล้วก็ ที่ผมเรียกว่า เวลกบ เวลปลา เวลต้นไม้นี่ ผมเรียกผมติดปากผมถนัดแบบนี้มากกว่า ก็ขออภัยที่ ไม่ใช่พูดไม่ได้พูดชื่อของมันนะ พูดเร็วไปก็ ไม่เป็นไร ก็ทนฟังเอา <laughs> โอเค ก็ ไม่มีอะไรละ พามาดู สถานที่เวล ของ เวล200ขึ้นไป ที่พอจะเวลไหวนะไม่รู้ว่าผมเวลไหวนะ200เวลตามเนี้ย3ที่เนี้ยเวลเรื่อยๆพอ20พอเวล220แล้วก็ไปเวลที่ป่าเลยเนี่ย จำเลยได้แล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ อยากดูต่อก็ กดดูก็ ดูยาวๆไปเลย โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ